สวัสดีครับ นี่ RESdevCH Channel นะครับ จะมาแกะกล่องนะฮะ โทรศัพท์มือถือนะครับ Redmi 5A นะครับ มาดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ จาก วี เอส ที อี ซี เอส นะครับผม นี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ข้างในก็จะมีเจ้า Redmi 5A นะครับผมนี่ อยู่ในกล่องสวยงามนะครับ นี่นะครับ เป็น global version ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า นี่มีตาคุดด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเล่าสเปคกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับ Redmi 5A ตัวนี้นะครับผม สเปคก็คือเป็นหน้าจอ ห้าจุดศูนย์ นิ้วนะครับผม ห้า นิ้วนะครับ เป็น เอช ดี นะครับ แล้วก็มีกล้องหลังนะครับ สิบสาม ล้านนะครับผม พี ดี เอ เอฟ แล้วก็รองรับ micro เอส ดี card นะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับผม แล้วก็ ซี พี ยู เป็น Snapdragon สี่สองห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นสีทองนะครับผม มีแรมสองกิก รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับผม นำมาแกะดู อ่า ออกมาเรียบร้อยนะครับสำหรับ Redmi 5A นะครับผม ข้างในมีอะไรบ้าง ก็มี Redmi 5A นะครับ สีทองหนึ่งเครื่องนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีคู่มือนะครับ สายชาร์จนะครับ เป็น Micro ยู เอส บี มีเข็มจิ้มซิม มีที่ชาร์จนะครับผม สายชาร์จ หัวชาร์จ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีแค่นี้ ลองเปิดเครื่องกันเลยดีกว่า อืม ใช้งานได้นะครับผมเดี๋ยวรีวิวการใช้งานนะครับ จะทำให้เร็วๆนี้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ